เราเจอข้างเขาจ่ายสวยนะชื่อนะ ทีมนี้เจอกันบ่อยครับ เล่นดีนะ แกร่งที่สุดนะครับ โคชิโนะอันดับเจ็ดของประเทศไทย เนี่ยกดกลางคืนมันอย่างเงี้ย คือแกร่งที่สุดมารัวๆนะ วันนี้เจอแกร่งที่สุด น่าจะเกือบทุกอาชีพละ มาเกือบทุกตำแหน่งแล้วนะ โอ้โห เอาวะ ชุดนี้เขาแพ้ทางยังไง ไหนบอกเคล็ดลับพี่หน่อย เผื่อจะจับจุดเขาได้นะ
ナイスアシスト。さあ一本だ。
アンビリーバブルだな。
อย่างวะ
海南のリバウンダーだ。
ไม่ลง สวยครับ จัดไปดิครับ
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。
จ่ายสวยนี่อลิผมไอ้
私のことは。
มีอลิด้วย มีอลิกันด้วย เขาเป็นอลิกับเรายังไงอะอือไม่โดนอ่ะโอ้บอลเด้งโคตรไกล อุ้ย อุ้ย ล้มด้วย ล้มด้วย
絶対勝つ。
รีบาวไม่ได้บวกล้มด้วยนะครับ
アンビリーバブルだな。
สวยครับ โอ้โห บอลไม่เด้งห่วงอ่ะ
のリバウンダーだ。
เฮ้ย ยิงด้วยลูกว่า แม่นเกิน โล่งๆ เน้นๆ รอตั้งแต่เมื่อวาน ถ้าลูกนี้ไม่ลงไม่รู้จะพูดไงนะ ยืนเกรงนานมากอะ
俺が海南のリバウンダーだ。
เต็มมือ เออ บอลเข้ามือเขานะ สวยครับ
さあ一本だ。
よしよし、いいぞ。
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。
เล่นง่ายไปก่อน
私のことは。
เฮ้ย โดนหลอก <laughs> ไม่รู้กันกับเซนเตอร์นะ ซ้อนกันไปซ้อนกันมานะ เราไปปิดลูคาว่าดีกว่า ให้เซนเตอร์เขาซ้อนโคชิโนะดีกว่า
アンビリーバブルだな。
สวยครับ มีคนดูบอกให้ปิด โคชิโนะตัวเดียวนะครับ โอ้โห ลง เก้าต่อเจ็ด
どんどん俺にボールを回せ。
จัดไปดีครับ แตกหนึ่ง
パスパス。
ありえない。
อืม จะได้
くそー。
อือหือ โอ้ย rebound ไม่ได้
俺が海南のリバウンダーだ。
เต็มมือ
上等だ。
สวยครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ด โคตรสวย
容赦しないよ。
นึกว่าซูเปอร์แมนมา
一本だ。
โอ้โห
俺が海南のリバウンダーだ。
กดปัดบอลด้วยนะเมื่อกี้ อุ้ย โดนสกรีนนะครับ อันติ เออ
俺が海南のリバウンダーだ。
เฮ้ย สามแต้มป่ะลูกว่า นายสามแต้ม นายสามแต้มมาเมื่อกี้ โอ้โห โคตรโหด
どんどん俺にボールを回せ。
นี่มันเมสซี่มาเอง กระชากแบบนี้ สุดเถื่อน ตัวลูคาว่าตัดบอลเฉย โดนตัดบอลเฉย อ้าว ลูคาว่ายิง สวยครับเมสซี่ สวยครับ
さあ来い。
โอ้โห เลี้ยงหลบทั้งสนาม เมสซี่เลี้ยงหลบทั้งสนามนะครับ เฮ้ย ลูคาว่าฉายแสงตอนก่อนหมดเวลา สวยนะช็อตนี้หลอกทั้งสนามนะครับ
さあ一本だ。
เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรานะ ขึ้นหอ สามสิบ ดาวครับ แต่พี่ลงมาจากหอแล้วนะ ตอนเปิด stream นะครับ เอ่อ ตั้งไว้ว่ามุ่งสู่ Slam Dunk นะครับ พอ stream ไป สอง ชั่วโมงนะครับ เปลี่ยนป้ายใหม่นะครับ มุ่งลงใต้ <laughs> มุ่งสู่สุดยอดไพ่ตาย อันนี้ตกมาจากหอแห่งราชันนะ ได้หัดตกมาอะไรอะไรก็ดีขึ้นนะ